ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ สองร้อยห้าสิบห้า วันนี้เอมจะมาชวนคุณผู้ฟังมาทำ Solo Date เพื่อมอบช่วงเวลาคุณภาพให้กับตัวเองกันค่ะ Solo Date หรือว่าเรียกง่ายๆว่าการไปออกเดทกับตัวเองนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ การไป Solo Date มันจะเหงาไปไหม ไปคนเดียวไม่แปลกหรอ แต่จริงๆแล้วนะคะ Solo Date เนี่ยเป็นการสร้างช่วงเวลาที่มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณค่ามากๆในการรู้จักตัวเอง แล้วก็เติมพลังใจให้กับคุณผู้ฟังได้กลับมาสดชื่นสดใสอีกครั้งกันค่ะ เหตุผลที่ทำไมเราควรจะมี Solo Date นะคะ ด้วยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราก็มักจะอยู่ท่ามกลางผู้คน เพื่อนที่ทำงานครอบครัวหรือว่าสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเราแทบไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองแบบจริงจังเลยด้วยซ้ำ Solo Date เนี่ยเป็นการให้เวลาคุณภาพกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีใครนะคะ แต่เพราะเรามีตัวเองที่อยากจะดูแลให้ดีนั่นเอง การ Solo Date เนี่ยมันคือการหยุดพักจากเสียงรบกวนรอบข้าง เพื่อฟังเสียงข้างในของตัวเราเอง เราชอบอะไร เราชอบทำอะไรจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับใคร ได้เป็นตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ คำถามต่อมาก็คงจะเป็นประมาณว่าแล้ว Solo Date อ่ะมันเหมาะกับใครบ้างล่ะนะคะ Solo Date เนี่ยหรือการเดทกับตัวเองอ่ะจริงๆแล้วมันเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ฟังที่อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยากจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร อยากจะใช้ชีวิตแบบช้าลงแต่ว่าลุ่มลึกขึ้น เรามาดูตัวอย่างของคนที่น่าจะกำลังต้องการ Solo Date นะคะ คนแบบแรกก็คือคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าใช้พลังกายพลังใจไปกับคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ เช่นคนทำงานที่จะต้องเจอผู้คนตลอดเวลา คุณครู หรือว่าคนที่ทำงานในสายบริการนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว อย่างเช่นคุณแม่ที่มีลูกเล็ก หรือว่าคนที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วยหรือว่าไม่แข็งแรง การที่เราไป Solo Date เนี่ยก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้อยู่กับความเงียบ ได้ชาร์จพลังใจกับการใช้เวลาเงียบๆแต่มีคุณภาพไปกับตัวเอง เพราะ Solo Date เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องใส่ใจหรือว่าสนใจใคร แล้วก็ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ แค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันสบายๆที่สุดก็พอนะคะ คนแบบที่สองนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในช่วงเรียนรู้การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่โสดหรือว่าเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ การเดทกับตัวเองเนี่ยช่วยให้เรารู้ว่าความสุขอ่ะมันไม่ได้มาจากการที่เรามีใครสักคนเคียงข้าง แต่ว่าความสุขสามารถเกิดขึ้นได้จากตัวเราเอง เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทบทวนว่าเราชอบอะไรจริงๆ โดยไม่ถูกอิทธิพลจากคนอื่นมาบดบังความชอบความสนใจของเรานั่นเองนะคะ คนแบบที่สามก็คือคนที่อยากจะรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม การใช้เวลากับตัวเองเนี่ยนะคะ มันทำให้เราได้สังเกตเห็นความคิดความรู้สึกแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงของเรา หลายคนนะคะก็ค้นพบ passion หรือว่าสิ่งที่อยากทำในชีวิตระหว่างการไป Solo Date ระหว่างที่เราอาจจะกำลังทำกิจกรรม เช่นวาดรูป ถ่ายภาพ เดินป่า หรือการออกกำลังกายอะไรก็ตามอะ เราอาจจะได้ค้นพบ passion ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ แล้วมันถูกบดบังด้วยความชอบจากคนอื่น แต่เวลาที่เราได้ใช้เวลาทำสิ่งนั้นกับตัวเองอะ มันจะทำให้เราได้เห็นภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าเสียงรบกวนจากภายนอกค่ะ มันเบาลงนั่นเอง คนแบบที่สี่ก็คือคนที่ต้องการ rebalance หรือว่าปรับสมดุลชีวิตนะคะ เช่นคนที่ชีวิตวุ่นวาย งานเยอะ หรือว่าอยู่ในโลกออนไลน์แทบจะตลอดเวลานะคะ การไป Solo Date เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เหมือนเราได้กด pause ชั่วคราวเพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับตัวเอง ช่วยให้สมองของเราได้พักจากสิ่งเร้าต่างๆนะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ถ้าใครที่รักแล้วก็ใส่ใจตัวเองมากๆอ่ะ จะพบว่าแค่เราใส่ใจตัวเองหรือว่าสนใจในเรื่องของตัวเองเนี่ย เราก็แทบจะไม่มีเวลาใส่ใจในเรื่องของคนอื่นแล้วนะคะ คนแบบที่ห้าที่ควรจะไป Solo Date สักครั้งก็คือคนที่อยากจะฝึก self love นะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นคนที่ต้องการจะฝึกความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าอยากจะเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง การที่เรากล้าไปกินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว คือการฝึกความมั่นใจจากข้างในของเรานะคะ มันบอกว่าเราดูแลตัวเองได้ แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการใครมาอยู่เคียงข้างเพื่อจะมาทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า เพราะว่าเรารู้สึกมีคุณค่าจากตัวของเราเองนั่นเองนะคะ ถึงตอนนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะมี คำถามต่อมาว่า อืม ก็ Solo Date มันก็ดูน่าสนใจดีนะ ก็อ่ะ อยากจะเริ่มทำ Solo Date แล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การไปเดทกับตัวเองเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แค่ตั้งใจให้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพก็พอนะคะ แต่เพื่อการทำ Solo Date ของคุณผู้ฟัง ให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น เอมก็เลยจะมาแชร์ ห้า ขั้นตอนนะคะ ของการทำ Solo Date อย่างมีความหมาย มาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ มาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ การตั้งเจตนา การตั้งเป้าหมาย หรือว่าการ set your intention นะคะ ก่อนจะไปออกเดทกับตัวเองเนี่ย ให้ถามใจของเราก่อนว่า เราอยากจะได้อะไรจากการไป Solo Date ในครั้งนี้นะคะ เช่นเราอยากจะพักผ่อน เราอยากจะปล่อยใจปล่อยจอย เราอยากจะรู้จักตัวเองมากขึ้น หรือแค่อยากจะมีช่วงเวลาสนุกสนุกของตัวเองบ้างก็เท่านั้นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของ intention กันนะคะ วันนี้เราอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อชาร์จพลัง วันนี้เราอยากจะลองสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยกล้าทำคนเดียว วันนี้เราอยากจะให้รางวัลตัวเองหลังจากที่เราผ่านสัปดาห์ที่มันเหนื่อยล้ามากๆมานะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเราอาจจะลองเขียนลงไปในสมุดหรือว่าโน้ตสั้นๆก่อนที่เราจะออกจากบ้าน เพื่อที่จะช่วยให้เราอะมีจุดหมาย หรือความตั้งใจที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ วางแผนล่วงหน้าหรือว่า plan your date นะคะ ตอนที่เราไปเดทกับหนุ่มๆสาวๆ หรือว่าคนที่เราสนใจเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ การ solo date เนี่ย เราก็ เตรียมตัวได้นะคะ วางแผนแต่พอดีไม่แน่นจนเกินไปแบบสบายๆ ให้มันรู้สึกว่า สบายๆ ผ่อนคลาย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกดีมากกว่าการไปกดดันตัวเอง มากๆนะคะ กิจกรรม อาจจะเป็นเช่นไปนั่งคาเฟ่เงียบๆนะคะสำหรับอ่านหนังสือหรือเขียนบันทึก หรือว่าการ self talk พูดคุยกับตัวเองก็ได้ หรือว่าเราอาจจะลองเลือกไปเดินเล่นในสวนนะคะ นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก หรือว่าจะเป็นกิจกรรมในการพัฒนาตัวเองเหล่านี้ก็ได้นะคะ ทิปส์เล็กๆก็คือคุณผู้ฟังอาจจะลองเตรียมของเช่น หูฟังนะคะ สมุดเล็กๆนะคะ เพื่อไปจดโน้ตหรือว่าเป็นกล้องเป็นโทรศัพท์มือถือ หนังสือหรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกดี นะคะ ที่เราแบบเชิญชวนให้เอากล้องหรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมุดเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเราจะได้ มาเก็บความทรงจำเอาไว้ว่า เอ้ย ครั้งแรกของการที่เราไป Solo Date เนี่ย feeling มันเป็นยังไง ภาพที่เราเห็น ภาพที่เราเจอมันเป็นยังไงนะคะ แล้วพอมีภาพแล้วเนี่ยบางคนอาจจะแบบแค่เห็นภาพก็สามารถบอกได้ว่า เออ สิ่งที่เรารู้สึกอะ เรารู้สึกยังไง แต่บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันอาจจะต้องเขียนความรู้สึกณขณะนั้นลงไป เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบรู้สึกดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะต้องเตรียมของเหล่านี้เนี่ยไปสำหรับการไปทำกิจกรรมที่เราเลือกนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการปิดโลกภายนอกนะคะ disconnect to reconnect เพื่อให้เวลาเนี้ยมันเป็นเวลาของคุณผู้ฟังจริงๆนะคะ เราอาจจะลองเลือกปิด notification ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าตั้งเป็นแบบ do not disturb นะคะ แบบห้ามรบกวนในช่วงเวลานี้ก็ได้ และถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกเขินเวลาที่ต้องเริ่มอยู่คนเดียวจริงๆ หรือไปทำกิจกรรมอะไรคนเดียวจริงๆเนี่ย ให้เริ่มจากที่ที่เรารู้สึกคุ้นเคยก่อน เช่น อาจจะเป็นสวนใกล้ๆบ้าน หรือว่าเป็นคาเฟ่ใกล้ๆบ้าน หรือว่าคาเฟ่ใกล้ๆที่ทำงาน หรือว่าในพื้นที่ที่เรารู้สึกเราคุ้นเคย ไม่ได้พาตัวเองออกไปในแบบที่ใหม่ๆจนแบบจนเกินไปสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีความมั่นใจ ถ้าเราจะต้องไปทำอะไรสักอย่างคนเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็อยู่กับช่วงเวลาที่เราไม่ต้องนึกถึงสิ่งที่ต้องทำต่อไป มันก็หมายถึงว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะ ทิปส์เล็กๆน้อยๆก็คือตอนที่เราพาตัวเองไปในสถานที่ที่เราจะเดทกับตัวเองละ ก็อาจจะลองหายใจลึกๆมองไปรอบๆช้าๆสักสามนาทีนะคะ เพื่อให้เราได้เชื่อมตัวเองอะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ว่าณตอนนี้เนี่ยเราตั้งใจจะมาเดทกับตัวเอง เพราะฉะนั้นณตอนนี้คือการโฟกัส การจดจ่อกับการอยู่กับตัวเองจริงๆนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คือการสังเกตตัวเองระหว่างอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่า observe yourself นั่นเอง Solo Date อะมันคือเวลาทองโอกาสที่ดีในการที่เราจะได้มาฟังเสียงข้างในของตัวเรานะคะ เราอาจจะลองถามตัวเองในใจว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง เราชอบหรือไม่ชอบสิ่งไหนในวันนี้ และถ้าเราไม่ต้องแคร์สายตาใครเลยอะเราอยากจะทำอะไรจริงๆนะคะ หลังจากที่เราลองเดทกับตัวเองแล้วเนี่ย เราอาจจะลองจดบันทึกหรือว่าถ่ายภาพเอาไว้เพื่อที่เราจะได้เห็นพัฒนาการทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเราเองนะคะ ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่เอมลองได้ไป Solo Date มา ก็พบว่าตอนที่อยู่กับตัวเองอะค่ะ เอมมีการพูดกับตัวเองเยอะมาก เหมือน เอมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่เขาเดินแล้วเขาก็แบบเหมือนพึมพำงึมงำอะไรกับตัวเองอะประมาณนั้นอะ แล้วตอนที่เอมไปทำ Solo Date อะ มันมีความพูดคุยกับตัวเองอะเยอะมากๆว่า ลองร้านนี้ไหม ลองร้านนี้เหอะ หรือจะเอายังไงดีกับตัวเองอะ แต่มันเป็นการพูดออกมาค่ะ มันไม่ได้แบบเป็นการตีกันในหัว แต่ว่ามันเป็นการพูดออกมาแล้วรู้สึกว่า โอ๊ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ เราสังเกตเห็นว่า เฮ้ย เวลาที่เราอยู่คนเดียวอะ เราพูดกับตัวเองจริงๆนะ เรา self talk ออกมาแล้วแบบพูดออกมาเป็นคำพูดจริงๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นว่า เฮ้ย เวลาที่เรามีเวลาของตัวเราจริงๆ แล้วก็อยู่กับตัวเองจริงๆอะ เราอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เราไม่เคยรู้จักคนคนนี้มาก่อนเลยนะคะ การ explore ตัวตนของเราหรือว่าพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่เราเป็นอะ มันน่าสนใจมากเลยนะคะ อันนี้ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ลองไป Solo Date ก็อยากจะให้ลองสังเกตตัวเองว่าเวลาที่อยู่คนเดียวอะ คุณผู้ฟังมีพฤติกรรมนะคะ หรือว่าเป็นยังไงตอนที่อยู่คนเดียว แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าก็คือเมื่อเราทำ Solo Date อะไรเรียบร้อยแล้วในวันนั้นนะคะ ก็อย่าลืมที่จะ reflect ว่าเรารู้สึกยังไงกับการที่เราไป Solo Date ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยว่า เฮ้ย เก่งมากนะ ที่วันนี้กล้าที่จะไปทำอะไรคนเดียวนะคะ อย่าลืมขอบคุณที่ตัวเองให้เวลาแล้วก็ให้ความใส่ใจกับตัวเราเอง ขอบคุณนะที่วันนี้ตัวฉันเองได้พาตัวฉันนะคะ ไปเจอโลกใบใหม่ที่ตัวฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่า โอ้ การไปทำ Solo Date มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะสมบูรณ์แบบไปซะทุกครั้ง แค่ตั้งใจอยู่กับตัวเองณช่วงขณะหนึ่ง ก็เพียงพอแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะรู้สึกว่ายังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าจะไป Solo Date จะไปทำอะไรดีนะคะ วันนี้เอมก็เลยมีกิจกรรม Solo Date ที่น่าลองน่าสนใจมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อย่างที่เอ็มเกริ่นไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็อาจจะลองเลือกคาเฟ่ที่ชอบ ลองหาสถานที่ที่เราสามารถนั่งอ่านหนังสือเงียบๆได้นะคะ อย่างเช่นห้องสมุดสาธารณะก็เป็นที่หนึ่งที่มันโอเคนะ กับการที่แบบจริงๆแล้วคนอื่นเขาไม่ได้สนใจเราแล้วเราก็ไม่ได้จะสนใจคนอื่นสักเท่าไหร่ก็คือการ พาตัวเองปล่อยใจไปกับหนังสือในห้องสมุดเช่นแบบ ที เค Park นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องสมุดของแบงก์ชาติ ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเลยก็บรรยากาศดีมากนะคะ ห้องแอร์ แล้วก็เราสามารถจิบกาแฟไปได้ด้วยนะคะ ก็ชิลมาก แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือว่าถ้าคุณผู้ฟังแบบเป็นสายชอบดูหนังก็อาจจะลองไปดูหนังคนเดียวสักเรื่องหนึ่งดูซินะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะลองแบบดูหนังเรื่องที่อยากดูมานานแล้วเขาแบบเอามาแบบฉายใหม่อะไรอย่างนี้ หรือว่าเราอาจจะพาตัวเองไปเดินเล่นในสวน ในระหว่างนั้นเราก็อาจจะฟังเพลงเบาๆสบายๆ ชมนกชมไม้นะคะ ดูอากาศสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เราอาจจะไม่เคยได้สังเกตเวลาที่เราไปกับคนอื่น แต่ว่าเวลาที่เราไปคนเดียวอะเราจะเห็นมุมเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะลองหาสถานที่ใหม่ๆในการแบบไปเขียนจดหมายถึงตัวเอง หรือการพูดคุยกับตัวเอง หรือว่าการจดบันทึกสิ่งดีๆของวันนั้น วันนั้นอาจจะเป็นวันที่คุณฟังลอง journal ครั้งแรก หรือว่าจะ manifest ครั้งแรก เราแบบอยากจะได้สมาธิจากการอยู่คนเดียว แล้วก็ได้แบบคิดถึงเรื่องของตัวเอง หรือเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิต เราอยากจะตั้งเป้าหมายกับชีวิต เราก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ไปกับการทำสิ่งเหล่านั้นที่เราเคยตั้งใจไว้ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยมีเวลาเพียงพอสำหรับการทำสิ่งที่เราตั้งใจทำเลย หรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะลองเลือกทำอะไรที่รู้สึกว่าได้ทำอะไรสร้างสรรค์ หรือว่าได้พัฒนาทักษะหรือพัฒนาตัวเอง เช่น ไปวาดรูป ไปถ่ายรูป ไปทำงานคราฟต์ ไปมัดย้อม ไปปั้นเซรามิกนะคะ ไปปั้นแบบนะถ้วยมัทฉะ มัทฉะโบอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังอินณตอนนี้ แล้วมันก็แบบเราชวนใครไปก็ไม่มีใครแบบว่างหรือไม่มีใครสนใจจะไปกับเรา เราก็ใช้ช่วงเวลานี้แหละ พาตัวเองไปซะเลยนะคะ คนเดียวก็โอเค หรือว่าเราอาจจะไปเวิร์กช็อปพัฒนาตัวเองดูสักครั้งหนึ่ง ไปค้นหาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้ ส่วนตัวนะคะ เวลาที่เอ็มไปเวิร์กช็อปอะไรแบบนี้ เอ็มชอบไปคนเดียวมากกว่าไปกับเพื่อน เพราะว่าการที่เรามีเพื่อนไปด้วยอ่ะ มันจะทำให้เราไม่กล้าที่จะไปสร้างเพื่อนใหม่ๆ พบปะคนใหม่ๆ หรือว่าเปิดใจกับอะไรใหม่ๆ การที่เราไปคนเดียวเราแบบช่วงแรกๆมันจะรู้สึกเคว้งคว้าง เอ็มเคยสังเกตตัวเองก็คือพอไปปุ๊บอะเราจะนั่งอยู่มุมมุมนึง แล้วก็สังเกตคนในเวิร์กช็อป แล้วก็รู้สึกว่าคนไหนที่รู้สึกว่า โดนเส้นกัน หรือว่ารู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้น่าจะชะตาต้องกัน น่าจะแบบชอบอะไรเหมือนๆกัน แล้วแบบพอเวิร์กช็อปเขาให้เราได้พูดคุยทำงานกลุ่มอะไรต่างๆอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละที่เราเหมือนเล็งๆไว้ แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะพอได้คุยกันจริงๆรู้สึกว่าหุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนชอบอะไรเหมือนกับเรา แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อเพื่อนที่มาจากเวิร์กช็อปอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยรู้สึกดีใจที่มีคนชอบอะไรเหมือนๆกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะเพื่อนสนิทเอมหลายคนอ่ะก็ไม่ได้มีความชอบที่มันคล้ายๆกันอ่ะ ถ้าเรามีเพื่อนอ่ะมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนที่เรียนมหาลัยเดียวกัน เพื่อนที่ทำงาน หรือเพื่อนที่แบบโรงเรียนตั้งแต่สมัยประถมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วความชอบหรือกิจกรรมที่ทำมันมันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ว่าเวลาที่เราไปเวิร์กช็อปที่เราสนใจ แล้วเราไปเจอคนที่เขาคล้ายๆกับเราจริงๆนะคะ อันเนี้ยถ้าคุณผู้ฟังแบบเปิดใจอ่ะแนะนำเลยนะคะ มันดีมากๆเลยในการไปทำเวิร์กช็อปคนเดียว หรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะไปลองร้านอาหารใหม่ๆแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครว่าง เชื่อว่าเพื่อนบางคนอ่ะก็อาจจะชอบกินเหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่ได้ชอบรอคิวนานๆ แต่ว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่เราอยากจะลองจริงๆอ่ะ ก็อยากจะ encourage ให้คุณผู้ฟังได้ใช้โอกาสเนี้ยลุยไปเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเอ็มก็เพิ่งไป Solo Date นะคะ ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมาโดยบังเอิญ แล้วก็พบว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์มากทีเดียว เพราะว่าร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าที่นั่งสำหรับการกินอาหารคนเดียวแบบไม่เขินค่ะ ถ้าใครอยากจะลองที่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการ Solo Date ที่ดีเลยทีเดียว คุณผู้ฟังอาจจะลองไปเดินออกกำลังกายไปวิ่งออกกำลังกายสวนลุมคนเดียวก่อน พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มาหากาแฟกินที่นี่ หรือว่ามาหาอะไรทานที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเอว่าพื้นที่เขาไม่ได้แบบใหญ่โตมาก มันก็เป็นขนาดที่พอดีพอดี แล้วก็มีอาหารให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีแล้วก็โอเคอะเรามีเพื่อนที่เดินอยู่ในห้างเดียวกันแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอเราไปคนเดียวอะเรารู้สึกว่าเราต้องสังเกตสังกา เพราะว่าร้านมันเยอะมาก แล้วก็อุ๊ยร้านนี้ก็อุ๊ยอยากลอง อุ๊ยร้านนี้ก็เออก็อยากลองเหมือนกันนะคะ อะไรแบบเนี้ย มันก็สนุกไปอีกแบบกับการ explore นะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลองทำกิจกรรมแนวแบบออกกำลังกายนะคะ อาจจะลองเลือกไปเรียนโยคะคลาส หรือว่าไปเข้าคลาสพิลาทิส หรือว่าลองทำกิจกรรม สาย adventure อะไรเงี้ย เช่นแบบไปเดินป่า ไปปีนเขาอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นเขาจำลองอะไรเงี้ย หรือว่าปีนผาจำลอง ก็ได้แล้วเราก็ลองไปหาเพื่อนเอาดาบหน้าดู ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เพื่อนใหม่ๆจากการไปทำ Solo Date ของเราก็ได้ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ากิจกรรมที่พูดมาทั้งหมดคือมันเป็นแบบ ต้องใช้พลัง ช่วงนี้เราอยากจะ ผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจ เราอาจจะเลือกไปแบบนวดหน้าไปทำสปาหรือไปบำบัดร่างกายบำบัดออฟฟิศซินโดรมของเราอย่างเช่นการไปกายภาพนะคะ ไปฝังเข็มครอบแก้วหรืออะไรต่างๆเป็นก็เป็นทางเลือกที่ดี ถือว่าเราได้ตอบแทนร่างกายที่ทำงานหนัก หรือว่าขอบคุณจิตใจที่เหนื่อยล้า แล้วก็บอกตัวเองว่านี่คือของขวัญที่เรามอบให้เรารู้ว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของเรามันทำงานแบบหนักมากๆแล้วนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะไปลองแบบสายพัฒนาจิตใจอาจจะไปลองฝึกสมาธิก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าถ้าแบบรู้สึกว่าไม่อยากออกไปไหนเลย ก็ฝึกสมาธิอยู่ที่บ้าน ช่วงเวลา Solo Date ของเราอาจจะใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีที่บ้านในพื้นที่เงียบๆของเราโดยที่ไม่มีใครรบกวนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยทั้งหมดที่พูดมามันไม่ใช่การที่เราไปทำอะไร แต่ว่ามันคือการที่เรารู้สึกดีกับตัวเองแค่ไหนตอนที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ จากที่เล่ามาทั้งหมดเองก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงคงเห็นภาพของการไป Solo Date กันบ้างแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของการ Solo Date กันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะ สังเกตเห็น ความชอบของตัวเองที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประโยชน์ข้อที่สองก็คือเป็นการฝึกความมั่นใจแล้วก็ความกล้า การไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยมันคือการก้าวข้าม comfort zone อย่างหนึ่งนะคะ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือการลดความเครียดแล้วก็ reset พลังใจ เพราะว่าการที่เราได้ใช้เวลาไปกับตัวเองจริงๆเนี่ยมันเหมือนการได้พักร่างกายแล้วก็จิตใจให้เหมือนแบบ ได้หายใจอีกครั้งอะบางครั้งอะเวลาที่เหนื่อยมากๆอะมันมีความรู้สึกเหมือนเรากำลังจมน้ำมันแบบมันปริ่มมากๆแล้วมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะ ช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องให้เวลากับตัวเองจริงๆในการไปฟื้นฟูร่างกายแล้วก็จิตใจ อย่าละเลยนะคะ เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าชีวิตของคุณผู้ฟังทุกคนอ่ะ มันก็มีความยากมีความซับซ้อนมีความเครียด ท้อแท้เบิร์นเอาท์ทุกคนก็อาจจะมีปัญหามากน้อยไม่เหมือนกันแต่ว่าการได้ตอบแทนตัวเองช่วยให้เราได้ลดความเครียดได้รีเซ็ต ให้พลังใจเรากลับมา เต็มเหมือนเดิมอะมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ประโยชน์ข้อที่สี่ก็คือการเป็นการเสริมสร้างความสุขจากข้างใน เราไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เรามีความสุข เราสามารถเริ่มต้นสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเราเองนั่นเองค่ะ การมี Solo Date เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวเสมอไปนะคะ แต่มันคือการให้ความสำคัญกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบ ความสงบ แล้วก็ความสุขเล็กๆที่มันเกิดขึ้นจากภายในของเรา อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ ลองนัดเดทกับตัวเองสักครั้ง แล้วคุณผู้ฟังอาจจะได้พบว่าคนที่อยู่กับคุณผู้ฟังได้ดีที่สุด แล้วก็เข้ากันได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณผู้ฟังเองนั่นเองค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ฟังกันจนถึงตอนนี้นะคะ episode นี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Solo Date คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ไปลองทำ Solo Date มาแล้ว ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ว่าไปทำมาแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ทำแล้วดีไม่ดีชอบไม่ชอบนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ไปลองทำ Solo Date แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ รู้สึก work กับตัวเองมากๆ ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity ไม่ว่าจะเป็นใน Spotify ใน Apple Podcast นะคะ หรือว่าจะมาแบ่งปันกันใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอมและทีมงานขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกคอมเมนต์ทุก feedback นะคะ ที่ส่งมาให้เอมแล้วก็ทีมงาน เราก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อ episode ที่ดีต่อไปในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีวันที่ดี แล้วก็ได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ